สวัสดีครับผมบอล One Day with Ballsilver อี พี นี้ผมจะพาไปชมบ้านที่กำลังก่อสร้างกำลังตกแต่ง built in อยู่นะครับเป็นงานบ้านสามหลังสามสไตล์ก็จะอยู่ในโซนแจ้งวัฒนะดอนเมืองนะครับหน้าตาที่กำลังก่อสร้างอยู่จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปชมใน อี พี นี้ครับ ครับงานแรกที่ผมพามาดูพามาตรวจงานนะครับบ้านนี้เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการนะครับที่ชื่อว่า Perfect Masterpiece แจ้งวัฒนะ บ้านนี้นะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบหกตารางเมตรก็ลูกค้าให้ผมทำทั้งหลังเลยนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูครับ ครับโซนนี้นะครับซึ่งเป็นโซนแรกที่ผมพาเข้ามาดูนะครับก็คือถัดจากประตูที่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกห้องรับแขกเนี่ยเราได้มีการกั้นผนังใหม่นะครับซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ผมก็เลยคุยกับลูกค้าว่าต้องการแบ่งโซนนะครับเพื่อตรงนี้จะมีโซฟา แล้วก็ทำเป็นห้องรับแขกนะครับเมื่อเราทำผนังตรงนี้กั้นขึ้นมานะครับ ผนังดีไซน์ฝั่งนี้ผมก็ดีไซน์ให้เป็นผนังยกขอบขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีคิ้วนะครับวิ่งตามขอบอยู่ข้างในก็ดีไซน์พวกนี้จะเป็นดีไซน์ออก modern classic นะครับแล้วก็แฝงความเป็น luxury นิดหน่อยนะครับก็โซนนี้จะเป็นโซนทีวีก็คือเวลาเรานั่งจากโซฟามองทีวีจากจุดนี้นะครับด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นงานหินอ่อนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปเลือกกับลูกค้าอีกทีนะครับตรงนี้ก็ติดทีวีตรงกลางนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของวางของด้านบนแล้วก็ช่องว่างที่ผมเว้นไว้ด้านยาวนี้นะครับจะเป็นของเตาผิงไฟฟ้านะครับลูกค้า request มาว่าอยากได้เตาผิงไฟฟ้าที่ขนาดค่อนข้างยาว มาในส่วนนี้นะครับจริงๆเนี่ยเดี๋ยวตอนเสร็จนะครับตรงนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนซึ่งจะกั้นระหว่างห้องกินข้าวกับห้องรับแขกนะครับตรงนี้เนี่ยกั้นเพื่อหนึ่งก็คือกันแอร์นะครับสองก็คือกันเสียงเนาะตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นในส่วนของกินข้าวของลูกค้านะครับลูกค้าก็ดูไว้โต๊ะไซส์ประมาณสักสองเมตรสี่สิบจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับก็นั่งได้ประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งเลยนะครับ พอเรานั่งกินข้าวตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผนังตกแต่งซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะทำเป็นผนังหินอ่อนนะครับก็คือเต็มผนังเลยเราอาจจะไม่ได้เอาหินอ่อนแผ่นเต็มมาเลยนะครับเพราะว่าแผ่นไซส์มันอาจจะไม่พอก็ผมอาจจะทำเป็น book mat นะครับก็คือเป็นหินอ่อนที่เอามา mirror กันนะครับแล้วก็ประกบสองแผ่นเข้าด้วยกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นชั้นวางของนะครับชั้นโชว์ของแล้วก็ detail ของมันจริงๆอ่ะผมจะทำหน้าบานนะครับให้สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น pantry เล็กๆนะครับ ก็จะมีซิงค์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโต๊ะบาร์เล็กๆนะครับ ตรงนี้ดีไซน์ผมนะครับ ก็จะทำดีไซน์ออกมาเป็นสีออกประมาณกลีบบัวนะครับ ชมพูอ่อนๆ ตรงนี้นะครับ ลูกค้า request มาจะว่าต้องการกุตรงนี้เป็นคิ้วครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาให้เป็นคลื่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำสีรองพื้นนะครับ แล้วก็จะทำสีจริงอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ จะเห็นได้ว่างานนี้นะครับ ลูกค้า request ว่าต้องการลบเหลี่ยมลบมุมในทุกจุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเป็นพ่อแม่แล้วก็จะมีเด็กอายุประมาณ หกเจ็ด ขวบนะครับ ก็อาจจะวิ่งชนหรืออะไรได้นะครับ ลูกค้าเลยต้องการให้เราลบเหลี่ยมลบมุมในจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็ที่ผมบอกไปนะครับ จะเป็นในส่วนของซิงค์นะครับ ตรงนี้จะมีซิงค์น้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถัดมาจะเป็นของตู้เย็นนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็สามารถหยิบใช้งานในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของครัวนะครับ ครัวลูกค้าได้มีการทำใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีการรื้อในส่วนของครัวเดิมที่เป็นครัวปูนเนี่ยก็คือทุบทิ้งออกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ได้ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ขึ้นนะครับ ส่วนนี้นะครับมันในส่วนของตู้สูง ตรงนี้ผมก็จะไว้เตาอบกับไมโครเวฟนะครับ อยู่ในจุดนี้ เตาแก๊สก็จะวางในจุดนี้นะครับ ตรงข้างบนเนี่ยจะเป็น hood ไซส์ใหญ่ที่ลูกค้าซื้อมาแล้วนะครับ มาในส่วนนี้ก็จะเป็นซิงค์อ่างล้างจานไซส์ใหญ่นะครับ ก็คือเป็นสองหลุม ลูกค้าก็จะวางไว้จุดนี้ ส่วนใหญ่งานโครงการเนี่ยเขาก็จะได้เผื่อท่อน้ำนะครับ เผื่ออะไรพวกนี้ไว้อยู่แล้ว ตามหลักของการใช้ซิงค์นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับหน้าต่าง เวลาเราล้างจานหรืออะไรนะครับ เปิดเพื่อให้มันระบายความชื้นออกได้นะครับ มาในส่วนนี้นะครับ ลูกค้าเขาจะวางตู้เย็นอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มาในส่วนตรงนี้นะครับ ลูกค้าจะวางไว้เก็บของนะครับ ก็เป็นตู้ขนาดยาว อาจจะเก็บพวกเครื่องดูดฝุ่นอะไรจะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้นะครับ ห้องทำงานตรงนี้นะครับ ก็คือตามแปลนเดิมเนี่ยจะเป็นห้องเบดรูมสี่หรือเป็นห้องนอนเล็กที่อยู่ชั้นล่างนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าเราไม่ได้ใช้ห้องนอนเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องทำงาน เมื่อเราเป็นห้องทำงานแล้วเนี่ยดีไซน์ของห้องนี้ก็จะออกเป็นไม้แล้วก็โทนสีขาวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่วางของนะครับ ลูกค้าก็จะวางเครื่องปริ้นวางอะไรต่างๆ เราได้มีการเดินสายไฟนะครับ เพิ่มปลั๊กให้แต่ละจุดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีตู้ปิดทึบนะครับ สลับกับชั้นวางของนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าจะวางโต๊ะทำงานที่เป็นลอยตัวนะครับ ก็คือวางไว้ตรงกลางห้องตรงนี้นะครับ ลูกค้าจะนั่งอยู่ฝั่งนี้แล้วก็สามารถมองวิวด้านนอกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นวางของชั้นวางของโชว์นะครับ ก็จะมีทั้งช่องโล่งแล้วก็จะมีหน้าบานปิดสลับกันนะครับ เป็นดีไซน์ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่เห็นว่าเป็นลายหินอ่อนนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่หินอ่อนจริงนะครับ ก็คือตามช่องที่เราไม่ได้แบบเน้นดีไซน์เท่าไหร่เนี่ย ผมก็จะแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเป็นหินจริงนะครับ เพราะหินจริงราคามันค่อนข้างสูงเนาะ เราก็ไปใช้เลือกใช้เป็นลามิเนตลายที่เหมือนจริง แล้วก็สมจริงที่เป็นลายหินอ่อนก็ได้นะครับ มาในส่วนของห้องนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ยก็ของเดิมนะครับจะเป็นห้องนอนสองแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับลูกค้าเขาใช้แค่ห้องนอนเดียว เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยลูกค้าก็จะเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัวนะครับ ก็จะมีตู้ built in เต็มผนังเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่สูงตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเลยนะครับ ก็ใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ ตรงนี้ที่ลูกค้า request มานะครับ ก็คือขอบจะเป็นมนๆนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยก็จะไม่เตะตรงขอบเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอีกเช่นกันนะครับ ก็คือห้องนี้จัดเต็มเสื้อผ้ามาก ตรงนี้จะเป็นดีไซน์ที่เป็นกระจกบานเต็มนะครับ ก็คือบางทีลูกค้าใช้ห้องน้ำเนี่ยออกมาก็สามารถส่องกระจกได้ ซ้ายขวาก็ยังเป็นที่เก็บของอยู่นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง จะเห็นได้ว่าเราใช้พื้นที่ได้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมจะทำเป็นบานที่เป็นกระจกเต็มตัวอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สามารถเลื่อนเก็บซ้ายขวาได้ ก็ที่เราทำเลื่อนเนี่ยก็เพื่อให้เรายังสามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ มาในส่วนพื้นที่ space เล็กๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยลูกค้า request ว่าต้องการทำเป็นหิ้งพระนะครับอ่าผมก็ได้ดีไซน์หิ้งพระอยู่ตรงกลางห้องเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของมันเนี่ยอ่าก็จะทำเป็นบานเฟียมเนาะ ตอนนี้บานเฟียมก็มาละ เดี๋ยวเราจะพ่นสีเก็บกันอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระนะครับ ก็ผมทำดีไซน์ให้สลับชั้นกันนะครับ ตรงนี้สามารถวางได้เก้าเหมือนเก้าโต๊ะหมู่เลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นพระประธานนะครับ องค์ใหญ่สุดจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็งานดีไซน์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายังมีคิ้วมีอะไรนะครับ ที่วิ่งตามผนังอยู่เนาะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงกลางก็เดี๋ยวจะมีไฟนะครับส่องที่องค์พระประธานด้วยนะครับ Master Bedroom ของบ้านนี้นะครับ ก็หัวเตียงจะอยู่ฝั่งนี้ครับ งานนี้ก็จะเป็นงานพ่นสีห้องนี้จะออกสีเทาๆหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมมีการเล่นติดคิ้วนะครับ ก็คือตามหัวเตียงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลายเตียงเนี่ยผมจะมีติดงานหินอ่อนนะครับ อยู่ที่ผนังปลายเตียง แล้วก็จะมีซ่อนไฟด้านบนนะครับ ผนังที่ผมกั้นขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ ห้องแต่งตัวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องแต่งตัวที่พื้นที่ไม่ได้ใหญ่ เพราะว่าเราใช้งานจริงเนี่ยจะไปใช้ที่ห้องนู้นนะครับ ห้องนี้ก็สามารถเก็บของได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ที่มีกระจกเต็มนะครับ ถ้างานดีไซน์ผมเนี่ยผมจะมีซ่อนไฟข้างหลังให้ด้วยนะครับ ก็เวลาเราออกจากห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งเลย แล้วก็สามารถแต่งตัวเล็กๆได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอไปถ่ายรูปนะครับ ส่งงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ ว่าตอนนี้งานมันผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว จริงๆตอนนี้มันก็เดินหน้ามาเกินครึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเราตั้งตู้เรามีทำสีรองพื้นบางจุดแล้วนะครับ ที่เหลือก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ งานนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวงานต่อไปผมจะไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวตามผมไปชมนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่สองที่ผมจะพามาดูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ครับบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านที่ลูกค้าเนี่ยปลูกในพื้นที่ของตัวเองนะครับก็หน้าตามันออกจะแนวออก modern นะครับด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆลูกค้าคุยกับผมว่าลูกค้าจะให้ผมทำในส่วนของสามห้องหลักๆนะครับหนึ่งก็คือห้องรับแขกที่ผมยืนตรงนี้นะครับสองก็จะเป็นห้องนอนน้องชายนะครับสามจะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านนะครับก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของห้องรับแขกตรงนี้ผมจะวางโซฟาไซส์ใหญ่นะครับที่เป็นสีดำอันนี้ลูกค้าเลือกซื้อมาก่อนแล้วนะครับผนังด้านหลังก็จะเป็นผนังไม้เซาะร่อง วี นะครับอ่าผมก็จะมี detail ในการเซาะร่องแล้วก็ด้านหน้าก็จะติดลามิเนตนะครับลายไม้มาในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของทีวี ทีวีนะครับผนังตรงนี้ที่เว้นเอาไว้จะเป็นผนังหินอ่อนนะครับก็ผนังหินอ่อนในนี้ในแบบจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะตัดด้วยผนังที่เป็นระแนงไม้ที่เป็นสีดำก็งานนี้นะครับจะคอนเซปต์ของห้องรับแขกก็จะมีขาวดำแล้วก็เป็นลายไม้นะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักเดี๋ยวเราก็จะกุ top ด้วยหินแล้วก็ด้านหน้าเราจะกุด้วยหินอีกเช่นกันนะครับตรงนี้จะเป็น detail นิดนึงนะครับผมจะเอาให้วางหนังสือวางของเล็กๆน้อยๆอยู่หลังทีวีตรงนี้ได้นะครับตู้โชว์ตรงนี้นะครับก็จะวางหนังสือวางของตกแต่งนะครับผมจะมีซ่อนไฟ แอล อี ดี ให้นะครับในส่วนตู้บานซ้ายเนี่ยผมจะทำเป็นตู้ทึบไว้เก็บของนะครับแล้วก็ถ้าดูตาม ทรี ดี เนี่ยตรงนี้จะเป็นระแนงสีดำนะครับกั้น อยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุมรับแขกตรงนี้ก็อาจจะมีแบบอ่า daybed ตรงนี้นะครับมาวางตรงนี้สักตัวหนึ่งแล้วก็นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะรับกับประตูทางเข้านะครับก็คือตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้ารองเวลาเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นผนังกระจกเงานะครับแล้วตรงนี้ผมจะมีลูกเล่นนะครับมีลิ้นชักเอาไว้เก็บพวกกุญแจนะครับเก็บของอยู่ตรงนี้ได้นะครับ มาในส่วนของห้องแรกนะครับห้องแรกจะเป็นห้องด้านหน้านะครับที่วิวจะได้วิวหน้าบ้านอันนี้จะเป็นห้องของน้องชายนะครับก็โทนสีเนี่ยจะเป็นออกโทนสีเข้มๆนะครับโทนสีดำสีเทานะครับตัดด้วยไม้สีเข้มก็จะทำเป็นเตียงที่ยก step ขึ้นมานะครับลูกค้าก็จะวางฟูกหกฟุตตรงนี้สบายๆนะครับหลังเตียงนะครับก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งบวกด้วยโต๊ะทำงานนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ผมได้ดีไซน์เนี่ยให้ตรงนี้เป็น บานเปิดนะครับที่ยกขึ้นมาแล้วจะมีกระจกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยผมก็จะแขวนตู้ลอยนะครับก็ให้มัน step ลงมาตรงนี้มีช่องสามารถมองออกไปได้นะครับมาในส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าเนี่ยผมก็ทำบิวเต็มพื้นที่นะครับก็คือจะเป็นตัว U เลยนะครับจะเห็นได้ว่าเก็บได้ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ตอนเสร็จนะครับจะมีตรงนี้เป็นบานเลื่อน ที่เป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำมาปิดตรงนี้นะครับแล้วก็จะเปิดเข้าตรงนี้ฟังก์ชันก็จะมีเตียงนอนนะครับจะมีโต๊ะทำงานบวกโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องข้างหลังนะครับ มาในส่วนห้องนี้นะครับ ห้องนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนของพี่สาวหรือห้องนอนของเจ้าของบ้านนะครับ ห้องนี้ก็ออกแนวโมเดิร์นคลาสสิกมีแฝงความ luxury หน่อยนะครับ ก็ห้องนี้เนี่ยหัวเตียงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ หัวเตียงผมก็จะเล่นเป็นเซาะร่องเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีซ้ายขวาเนี่ยจะมีไฟแล้วก็จะมีเล่นคิ้วนะครับ อยู่ตรงนี้คือหัวเตียงนะครับ ส่วนปลายเตียงนะครับเดี๋ยวเราจะมีติดแอร์ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับของเดิมตรงนี้จะเป็นเสาของบ้านนะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่สวย ผมก็เลยตีผนังนะครับ กั้นทำเป็นห้องไปนะครับ ตรงนี้เข้าไปจะเป็นห้องน้ำนะครับ หน้าห้องน้ำเนี่ยผมได้ทำเป็นกระจกกลมบานใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยก็เป็นทั้งดีไซน์นะครับ แล้วก็เป็นลูกเล่นด้วยมีลิ้นชักเก็บของนะครับ จะเห็นได้ว่าลูกเล่นตรงนี้ผมจะมี detail นะครับอของคิ้วครึ่งวงกลมนะครับ ตีเป็นคลื่นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือ detail ที่ลูกค้า request มานะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับ ของเดิมจะเป็นเสานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เลื่อนเข้ามาก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ ซึ่งห้องแต่งตัวนี้ผมก็ทำเต็มผนังเลยนะครับ ซึ่งข้างซ้ายทั้งผนังเนี่ยผมก็ทำเป็นแต่งตัวทั้งหมด โดยมีหลายฟังก์ชันหลายดีไซน์นะครับ เช่นจะมีลิ้นชักเก็บของนะครับ จะมีราวแขวนที่แขวนยาวนะครับ แล้วก็จะมีแบบแขวนกางเกงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอเนกประสงค์เกี่ยวกับตู้เสื้อผ้านะครับมาในส่วนของฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีตู้โชว์นะครับ โชว์กระเป๋า วางของเก็บรองเท้า ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของตู้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะสั่งกระจกที่มีไฟนะครับ วิ่งตรงกระจกอยู่ตรงผนังนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเรืองแสงออกข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ เก็บพวกชุดน้ำหอมนะครับของลูกค้าจะอยู่ตรงนี้ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าด้านในนะครับ ผมจะทำเป็นโทนไม้นะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยผมจะทำเป็นกระจกนะครับ แล้วก็เป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับ เวลาเราเปิดไฟเนี่ยแสงมันก็จะสะท้อนออกมาจากตู้นะครับ เวลาเราเก็บของเปิดไฟเนี่ยก็จะสวยงามนะครับ ก็ที่นี่นะครับก็ผมว่ามันสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คือมีงานพ่นสีจริงแล้วนะครับ มีตั้งตู้ครบทุกจุดแล้วนะครับ ผมว่าอีกประมาณหนึ่งเดือนงานนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ที่ที่ผมจะพาไปดูต่อไปนะครับ ชื่อว่าโครงการชวนชื่นโมดัสวิภาวดีนะครับ ก็โครงการนี้นะครับเป็นโครงการบ้านแฝดสามชั้นนะครับ งาน built in จะไปถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวตามผมไปชมในบ้านหลังสุดท้ายกันครับ ครับมาถึงบ้านหลังสุดท้ายนะครับ บ้านนี้นะครับจะเป็นบ้านแฝดสามชั้น ซึ่งลูกค้าเนี่ยให้เราออกแบบสองชั้นนะครับ ก็คือชั้นเนี้ยชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ เพราะว่าชั้นสามเนี่ยลูกค้าจะเอาไว้เก็บของก็ไม่ต้องออกแบบนะครับ ผมจะพาไปดูข้างในนะครับ แต่ก่อนเข้าไปเนี่ยข้างหน้านะครับ ผมได้เปลี่ยนประตูใหม่ของเดิมนะครับ จะเป็นประตูบานเลื่อนที่เป็นเฟรมสีขาวนะครับ ก็เป็นกระจกใสด้วยลูกค้าบอกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นบานเปิดนะครับ ก็คือจะใช้ไม้ตัวนี้นะครับผมจะเซาะร่องนะครับ แล้วก็เล่นดีไซน์นะครับ เป็นบานเปิดแทน แล้วก็ผนังอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะกุเป็นผนังหินนะครับ มาชมด้านในนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นชั้นห้องรับแขกแล้วก็ห้องกินข้าวนะครับอยู่ในโซนเดียวกันก็คือมาฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของโซฟาตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับวางเต็มพื้นที่ในส่วนนี้นะครับส่วนผนังด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของผนังทีวีนะครับในส่วนชั้นหนึ่งนะครับผมก็ได้ออกแบบเป็นโทนสีไม้เข้มนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับของงานไม้โดยที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีตู้ลอยไว้เก็บของนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของนะครับแล้วก็ทีวีเนี่ยผมก็จะมาติดอยู่ที่ผนังนี้นะครับส่วนผนังข้างหลังนี้นะครับจะเป็นงาน stone surface นะครับที่เป็นสี black line นะครับก็จะเป็นสีดำเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จอีกทีนะครับว่าหน้าตาตรงนี้จะเป็นแบบไหนนะครับตู้นี้นะครับที่อยู่ข้างทีวีเนี่ยผมได้ออกแบบเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับก็คือผมจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนล่างนะครับก็จะเป็นบานเปิดคู่นี้นะครับจะเป็นเก็บรองเท้าคู่ที่ใช้ประจำหรือคู่ที่ใช้บ่อยนะครับจะหยิบใช้สอยง่ายส่วนตู้ด้านบนนะครับคู่นี้นะครับผมก็จะออกแบบให้เก็บรองเท้าคู่ที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าจะเก็บกล่องรองเท้ากล่องรองเท้าสะสมหรืออะไรอย่างนี้ครับจะอยู่ด้านบนได้ส่วนลิ้นชักตรงกลางคู่นี้นะครับผมทำออกแบบมาเพื่อให้หยิบ กุญแจบ้านกุญแจรถใส่ข้างในนะครับหรือว่าตอนเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็สามารถหยิบตรงนี้ได้ง่ายๆนะครับเป็นลิ้นชักตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับก็ได้ทั้งแบบไซส์สี่ที่นั่งหกที่นั่งแปดที่นั่งตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตู้ตรงนี้นะครับก็ถือเป็นไฮไลท์ของบ้านนี้เหมือนกันเพราะเป็นตู้ขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะครับตรงนี้ผมเลือกใช้เป็นสีดำนะครับก็คือให้มันตัดกับโทนไม้ของเรานะครับก็สีดำตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ที่ลูกค้าต้องการก็คือเป็นตู้โชว์นะครับโชว์ figure ที่ลูกค้าสะสมก็จริงๆเนี่ยผมจะมีเส้นของ แอล อี ดี นะครับวิ่งรอบสามด้านแล้วก็จะมีไฟส่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นกระจกนะครับผมก็ได้แบ่งเป็นกระจกใสสี่บานเลยนะครับคือเก็บได้แบบเต็มที่เลยนะครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือหรือว่าจะเป็นตู้เก็บของได้เลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของติดกันของตู้โชว์นะครับกับตู้วางหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับ มาชั้นล่างยังไม่หมดนะครับชั้นล่างยังมีโซนนี้อีกนะครับก็จริงๆตรงนี้ด้านหลังของเดิมนะครับจะเป็นเหมือนอุปกรณ์ไฟของบ้านนี้จะอยู่ตรงตำแหน่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมได้ดีไซน์เนี่ยให้เป็นบานเปิดนะครับก็คือผนังเรียบไปทั้งผนังเลยก็คืองานตรงนี้นะครับมันก็จะเข้ากันกับชั้นหนึ่งทั้งหมดนะครับ ผมพามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับของชั้นหนึ่งขอแง้มให้ดูหน่อยนึง พื้นนะครับตรงนี้เนี่ยของเดิมนะครับพื้นเดิมจะเป็นกระเบื้องนะครับแผ่นใหญ่ก็คุยกับลูกค้าแล้วว่าสีกับสไตล์มันยังไม่ค่อยเข้ากับงานของเรานะครับผมก็เลยคุยกับลูกค้าว่าขอเปลี่ยนเป็นกระเบื้องลายไม้หรือเป็นกระเบื้องยางลายไม้แทนเมื่อผมพาลูกค้าไปเลือกที่บุญถาวรนะครับลูกค้าก็ชอบเป็นกระเบื้องยางลายไม้นะครับก็เป็นได้เป็นตัวนี้เลยเฉดจะเป็นสีเข้มเข้ากับลายไม้เราเลยนะครับก็ตรงนี้ก็สามารถปูทับของเดิมได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทุบหรือว่ารื้อกระเบื้องเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นบนนะครับชั้นบนเนี่ยโทนมันก็ค่อนข้างแตกต่างจากชั้นล่างนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูข้างบน มาในส่วนของชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนนะครับ ก็ผมได้ดีไซน์ออกมาให้เป็นโทนสีอบอุ่นนะครับ โดยใช้ไม้นะครับตัดกับโทนสีขาวนะครับ ก็ห้องนี้นะครับของเดิมที่โครงการวางไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นห้อง Family Area นะครับ แต่ว่าคุยกับลูกค้าแล้วตรงนี้ลูกค้าต้องการเป็นห้องทำงานนะครับ ก็เมื่อตรงนี้เป็นห้องทำงานนะครับ มุมของโต๊ะทำงานก็จะอยู่โซนตรงกลางห้องนะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องการที่มีส่วนของตู้วางทีวีนะครับ ผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องความ private แล้วก็เรื่องแอร์นะครับที่มันจะไหลลงทั้งชั้นล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับ ผมก็เลยทำเป็นบานเลื่อนนะครับ เปิดปิดสองข้างซ่อนอยู่หลังตู้นะครับ ก็จะเห็นได้จากตรงนี้นะครับ ผมทำเป็นบานเลื่อน บานเลื่อนเนี่ยผมก็จะทำซ่อนนะครับ อยู่หลังตู้อันนี้นะครับ ทั้งสองข้างก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้เป็นตู้วางทีวีนะครับ ผมก็ได้ดีไซน์เป็นโทนไม้นะครับ แล้วก็ผมจะลบมุมโค้งด้วยนะครับ ก็เวลาเดินก็จะสะดวกนะครับ เวลาเดินขึ้นเดินลงนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่ามันสามารถเปิดปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ในเมื่อตรงนี้เราเป็นโต๊ะทำงานแล้วนะครับ ผนังด้านหลังเนี่ยผมก็จะทำเป็นตู้เก็บของนะครับ จะวางของโชว์ก็ได้นะครับ จะวางหนังสือตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ยังคำนึงถึงส่วนเก็บของนะครับ โดยที่ด้านบนเนี่ยผมทำเป็นบานปิด ก็สามารถเก็บของได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็มาโซนตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าต่างของโครงการเนี่ยก็ผมได้ดีไซน์เป็นที่นั่งนะครับ ตรงนี้สามารถนั่งเล่นหยิบหนังสือข้างๆเนี่ยมานั่งอ่านตรงนี้ได้ โดยที่ตรงนี้เดี๋ยวพอเสร็จนะครับ ผมจะมีเบาะขึ้นมาสูงประมาณอีกสิบเซนนะครับ มันก็จะได้ความสูงไซส์ปกติของการนั่งนะครับ โดยที่ด้านล่างเนี่ยผมยังมีลิ้นชักนะครับ ไว้เก็บของนะครับ ก็คือเราจะมีลิ้นชักทั้งสามอันเลยนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์เหมือนกันหมดนะครับ ข้างล่าง โดยที่วัสดุที่เราใช้ก็จะเป็น soft close นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องนอนต่อนะครับ มาในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ก็ยังคุมโทนเดียวกันกับห้องทำงานนะครับ คือเป็นโทนไม้ตัดด้วยสีขาวนะครับ โดยที่อันดับแรกนะครับ โซนนี้เนี่ยก็จะมีเตียงที่เป็นไซส์หกฟุตนะครับ ผมก็ได้ซ่อนลิ้นชักเอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันยังเป็นงานไม้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอามาหุ้มผ้าทีหลังนะครับ ก็จะมีลิ้นชักทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็จะมีโซนนี้ที่เป็นเตียง จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ปลายเตียงเนี่ยจะมีตู้วางหนังสือตู้เก็บของนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในห้องเดียวกันคือห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะครับ หัวเตียงด้านบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีซ่อนไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟหัวเตียงให้ซ้ายขวา ตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาการออกแบบนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยด้านหลังหัวเตียงเนี่ยซ้ายขวาจะมีหน้าต่าง ซึ่งผมว่าหลายๆบ้านหลายๆโครงการเนี่ยก็เจอกับปัญหานี้นะครับ บางคนติดมู่ลี่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยแสงมันจะเข้าตามช่องมู่ลี่ หรือบางคนติดม่านทึบม่านโปร่งก็จริงนะครับ แต่ว่าบางทีแสงมันจะเข้ามาทางซ้ายทางขวาของม่านนะครับ มันก็ทำให้เรานอนได้ไม่เต็มอิ่มหรือไม่เต็มที่นะครับ อันนี้ก็คือการแก้ปัญหา โจทย์นี้นะครับด้วยการออกแบบก็คือผมได้ทำเป็นหน้าบานนะครับซึ่งเป็นบานสไลด์เนี่ยออกแบบ Design เดียวกับหัวเตียงแล้วก็ให้สามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะครับโดยที่ตรงนี้นะครับเรายังใช้ฟังก์ชันการเปิดปิดหน้าต่างได้เหมือนเดิมนะครับโดยที่เราเราไม่ต้องรื้อหรือว่าไม่ต้องทำอะไรกับหน้าต่างเลยนะครับแล้วก็เราสามารถปรับลดแสงได้ด้วยการปิดบานสไลด์ลงมาแค่นี้นะครับแล้วก็มาในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับโต๊ะเครื่องแป้งผมก็ได้ทำอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่สามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะครับโดยที่ช่องตรงนี้นะครับผมได้ออกแบบเป็นชั้นนะครับสามารถวางน้ำหอมก็ได้วางเครื่องสำอางของลูกค้าก็ได้นะครับโดยที่ตรงนี้นะครับผมได้ทำเป็นกระจก บานเต็มนะครับสามารถส่องหน้าหรือว่าส่องการแต่งตัวได้นะครับโดยที่กระจกตรงนี้ผมสามารถทำเป็นบานเลื่อนซ้ายขวาได้เพื่อให้เรายังสามารถเปิดบานเลื่อนกระจกตรงนี้ได้นะครับ มาในส่วนของตู้เสื้อผ้าผมก็ได้ทำ Design ให้มัน เข้ากันนะครับกับโต๊ะเครื่องแป้งนะครับให้มันล้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบานเปิดนะครับก็จะเป็นราวแขวนเสื้อผ้านะครับสองชั้นตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บชุดชั้นในเก็บของได้นะครับก็ตรงนี้ก็ทุกอันนะครับก็จะมีราวแขวนเสื้อผ้าแล้วก็ด้านบนสามารถเก็บของได้ก็คืองาน built in มันดีตรงที่เราสามารถทำเต็มพื้นที่ได้เลยนะครับไม่ต้องเสียพื้นที่ด้านบนให้เก็บฝุ่นเหมือนงานลอยตัวนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานของตู้เสื้อผ้าอีกเช่นกันนะครับก็คือตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเต็มผนังเลยเพราะว่าลูกค้าเขาอยู่สองคนแล้วเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ผมได้ออกแบบเป็นบานเลื่อนนะครับซึ่งมีความลึกค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยจากพื้นที่หน้างานด้วยนะครับก็ตรงนี้จะเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้เต็มๆฝั่งนี้ได้เลยนะครับ ผมพามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นปลายเตียงนะครับลูกค้าบางคนก็จะติดทีวีลูกค้าบ้านนี้นะครับผมก็คุยแล้วว่าลูกค้าเขาจะไม่มีติดทีวีนะครับเวลาเขาดูทีวีเขาจะไปดูห้องทำงานหรือว่าห้องรับแขกข้างล่างตรงนี้ผมก็เลยออกแบบเป็นชั้นวางของวางของโชว์วางหนังสือตรงนี้ได้นะครับโดยที่ด้านบนรอบๆนะครับ ทั้งสี่ด้านเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ One Day with Ballsilver หนึ่งวันกับ Interior อี พี นี้ผมพาไปชมบ้านสามแบบนะครับก็โครงการแรกนะครับจะเป็นบ้านโครงการนะครับอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรโครงการที่สองนะครับก็จะเป็นบ้านที่ลูกค้าซื้อที่ดินมาปลูกบ้านเองนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับก็จะเป็นอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นบ้านแฝดสามชั้นนะครับการ Design ต่างๆนะครับก็หน้าตาก็จะแตกต่างกันไปตามฟังก์ชันแล้วก็ความต้องการของลูกค้าในแต่ละงานนะครับก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design นะครับแล้ว อี พี หน้าเนี่ยหนึ่งวันกับ Interior ผมจะพาไปชมหน้างานไหนจะพาไปอัปเดตงานที่ไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วก็ชมใน อี พี หน้าขอบคุณครับ